ฮ mm ักกันโยกกันยังนนะฮะอืมนั่งน้องคนนั่งน้องคนฮ่เป็นยังมันนี่เห็ดเห็ดยังซอยทางพ่อเนมมันนี่เห็ดยังขุดละคั่วบอคุดละคั่วโอ้ดูดูตัวนี้เด่ยวเคือกันมันบ่อ๋อาเดียวเนาะเนาะเสิโพวกนี้ก็เมื่อยนะพวกนี้เนาะเบิ่งครั้งแล้วโอ้ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ตสกุสุกนเดอ้อเนาะมาผมมาพอ่าพอกับบอร์จิตอุตุมพรคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเลยตอนนี้ทางบอร์จิตเองเนี่ยอยู่ที่เดินเพื่อนของทางน้องอึ้งเพื่อนน้องพ่อพี่น้องเหมือนกันเลยลับๆล,ล,ล,ล่อๆอยู่เนอ้อ คือทั้งไอ้บุญเพิ่นพี่น้องไงเอ้ยสบายดีเด้อเนาะด้ยสบายดีไปจังได๋สิพากันเมื่อไหร่เก้าได้บ่ดนี้ยแดดก็เริ่มชงหน้าฮ้อดเลยปวดหน้าเดือมงุ่งปวดมุงกี่กุ๊กไอ้บึงขาวงามเด้ลยัะโดยไปจิงเก้าก่อนเด้อโดยโดยเอ้าเดินทางก่อนไปเด้อเนาะด้ยแม่นไปเก้าก่อนบัดนี้เนาะพ่อพี่น้องอ๋อสบายดีสบายดีไปน้องพ่อพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องกะมาหาทางครอบครัวของน้องอึิงเพิ่นกะหลายมื้อได้แล่ะพี่น้องที่ว่าทางบัจจิตเองกะบ่ได้ เเข้ามาหาทางนางน้องเพิ่นเมื่อนี้กะได้มีโอกาสเข้ามากะซื้ออันอน่ะนุ่มดิกตะซอยนพอพี่น้องเอาไปให้ทางอนนน้องน้อง,องพิ่นเนาะ <c oughs> เมื่อ้วพี่น้องก็ทางเอื้ยนำในเนาะไอ,นนไอ้บุญดิบไออนนะต้องมีเนาะกะเดี๋ยวสีพาทุกคนไปอัปเดตเบิ้องนพพี่น้องกะเอฟซีหลายๆท่านก็คือสีหูกันดีได้ละเพราะว่ามีทางอนาทีมงานเนาะเเข้ามา อ่าอัปเดตอ่าเสมอเสมออยู่เนาะมืัอนี้กับพาดบอได้พี่น้องเไยก็อยากมาเห็นทางอนาคตครัวของน้องเพิ่นคือกันมืัอนี้ก็ได้บอกเหตุไปฮอดกันตอนน่อในแล้วเนาะหาเบิ้งในคลิปอ่ากับบุคือหาเห็นตัวจริงพี่น,อนอ้องเพราะว่าเราอ่าอยู่ใกล้อยู่สามารถมาเยี่ยมยามทำใจได้อยู่เนาะาบุคือทางอนาคตผมเองพี่น้องเอฟซีได้เนาะอ่าขึ้นฮอดกับ เบื้องในนะโทรศัพท์แต่กับบุคคลคือะทั้งบริจิตพี่น้องแต่กับพวกเยังพี่น,อน้องเนาะกับอัปเดตให้ทั้งนณะพมพี่น้องเบื้องไปแต่ละเมื่อนี่แหละโอเคสนอพอพี่น้องเลยเอานุ่มไปให้ทั้งน้องๆเพิ่มก่อนเนอะพอพี่น้อง,ก,อง,องกับมากับพบทั้งณะทั้งทีมงานเขาเดี๋ยวหลา,ายคนอยู่นพอพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีายดยมาทางนี้มา<อ>ทางนี้เนาะมันจะงามได้เนอๆอยู่ทางนี้โอ้คือรถเล โดยเนาะต้นห่มใหญ่ไปตามห่มเงาแม่นมันเริ่มต่ําลงแล้วเด้อก็ง่ายไปเลยพี่น้องเอียนเปลี่ยนมัยับไปเเนาะแม่นเขาทาเขาทาเนาะมารอบนี้คือแบบทั้งนาบกทั้งนาทั้งายเนาะมารอบนี้เนาะอ้ยมามื้อหน้านียังาเาเาเห็นหยังพ่นแล้วนี่โอ้ยนพ่อพี่น้อง น่าดีใจดีใจเนาะอ้าวมื้อนี้กะซื้อได้หยังมาฝ่านีด้น้อยมากด็กตซอยไปซะเนาะอ่าเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางน้องๆเพิ่นเด้อโอเคๆทางรถพ่ออยู่ทางบ่โอ้เบิ่งซเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมายามใดก็เฮ็ดเวียงยามนั้นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามายามใดนเฮ็ดยามนั้น โดยนี่ได้พี่น้องเลยกะทักทายสบายดีครับทีมงานเฮาก่อนะครับเข้าไปแล้กะเข้าไปหาเพิ่นกะถือว่าโอ้เนาะดีมุกดีใจนํานี่เด้พี่น้องซาดิ้งคู่ใจเนาะคือเห็นทั้งโมเสียงบอกเพิ่นว่าซื้ออันนี้ได้พี่น้องมาให้เพิ่นว่าอันนี้น่ะสิรุปทุนกะสิรุปทุนย้อนว่าไก่เฮียแล้วเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องออกเว้ยเนาเพิ่นได้เนาะไหวอยู่น้าหันเนาะพ่อพี่น้องทั้งรถซาดิ้งอ่าแล้กะเรื่อง อ่อดดไม้เพิ่นน้ำอีกแน่น้องพ่อพี่น้องป้าโตน้องเงืองน้องเงือกเสร็จยังอยู่ะมายังกันนี่ขอไปพ่นบ้าไปพ่นนู้นเนาะเบิ่งก่อนเก่าพ่นสีพังนักหัวน้องพ่อพี่น้องป้านักหัวเพิ่นกะกองจิงเก็งอยู่เนาะนี่เนาะงามขักงามขัดน้องใม่แล้วนี่ซื้อขักเลยพี่น้องเลยพูดเองเนาะคืออน่ะ กกเนาะกกเป็นกระทางนิบด้อยแล้วพี่น้องเลยคืออยู่ทางนั้นนาะเป็นสีพังลักขั่วเนาะเป็นพังแล้วพี่น้องกำลังพังอันนี้คือไม่กระจาดเนาะไม่กระจาดน้ำเนยไม่แป้นน้ำเนยคือไม่แป้นนี่เป็นเกยมาแล้วเนาะพ่อพี่น้องเน,น,น,นาะแมนบดนี่เลยเนาะมีทางอ่ะไม่เส้นน้ำเนยพี่น้องเลยป้าต้น เขาท่าเขาท่า,าป่าอย่านั่งพี่น้องบม่ได้คิดแบบน่ะง่ายเนาะนี่เด้นี่ก็จะเป็นทางนาเฮือนหรือว่าบอนที่ว่าผักเศ้าเพราะว่าอ่าภายในอนาคตต่อไปเนาะพี่น้องอ่าก็คือสิได้ง่ายมาอยู่ทางนี้กะเฮือนทางพุ่นกะนงก้อยพุ่นยังยังอยู่คือเก่าเนาะจนถ้าอ่าเฮ็ดบอนผักบอนเศ้า,า,าอยู่ทางนี้ เล้วพุ่นแหลพี่น้องไงจึงน่าใหญ่มาเนาะผ่นกรพากันถางน้อพี่น้องก้ากันถางผ้ากันเตงเนาะเตงเบื้อเล้นองพี่น้องสามสิบสามสิบคูณสามสิบนอพี่น้องเ้ยป้าโตขอชาขอามารอบนี้กะมีท้งมีทางไซนาะหาทางทีมงานกับผพากันนะนะ ทางทีมงานกับผ้า hmm. กันนั่คขนย่อเนาะตัวนี้ก็ได้เห็นอยู่พี่น้องในคลิปเนาะเห็นอยู่ในคลิปเนาะคุกหน้าพี่น้องคุกนี่เ่าอ๋อพ่อมพี่น้องวอาแม่เนาะที่ว่ามันเป็นหือเป็นยาแม่บอกเพราะว่าในคอมมต์เนาะคอมมต์ทางเอฟซีเนกระบอกบอกจิตว่ามันเป็นยาหน่าจะเม่ตัวนี้หรือว่าพี่น้องหรือว่าหรือว่าต้นตัวนี้บอกโมเมนต์บอกต้นตัวนี้ครับต้นนา่นตัวนี้อัะไรเป็นยาพี่น้อง บัวจิตบ่ฮู้เด้อเนาะแต่ว่าบ้านบจิตเอิ้นน้ากกกกนาดเนาะกกนาดตัวนี้มันเป็นหญ้าบ่เนาะแล้วก็กกอะหน้กกเทินหรือว่ากกหญ้าขิวพี่น้องตัวนี้เด้เห็นทางมพี่น้องอ่า FC เพิ่นได้คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็อ่าจิตะพ่อพี่น้องกกขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะอ่า FC อ่าที่ว่าเพิ่นแบบอ่าเห็นทางคลิปบจิตเนาะอ่าในบางคลิปอ่าที่ว่าอ่าการกระทําอ่าสิ่งใดที่ว่า อ่าบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดแล้วมันบ่สมัคพอควรแล้วทังอนะ FC เนาะเพิ่นกะให้คําแนะนํามาเนาะหาที่เตือนกันก็มาบ่จิตเองแล้กะเห็นเนาะเห็นได้กปาตมุกดีใจหลายๆเนาะที่ว่าทางอ่า FC เพิ่นเนาะาเป็นห่วงอ่าแล้วกอยากให้ปรับปรุงาเจ้าของนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอ้ยมยังั่นโดยเป็นยังให้ยังอันน่ะเฮอเอาน้องอึ้งสบายดี ao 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 ao, hát khao nhỏ, khao nhang này hả? Hm, nàng nông hm, nàng nông hm, hm, Bên hm, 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 xoay thằng hm, Nè hm, nè, hm, hm, khút hm, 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 khút hm, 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 Đôi hm, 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 โอ้ตักแดแบบได้ห <heeft> น <Power Lip> ่องน้ำเบาคือบุคคลกินเนื้อดักแด้เนาะดักแด้ขี้เด็กดักแด้ขี้เด็กบ่โอ้นั่นแหละเนาะอันนี้คือเฮียเฮือนแบบได้นี่เฮียเฮือนโกอบ่เสียเทือนโก้ป๊าโพธดให้เสดให้ยเจื้ออยู่บ่ได้คนโพธิแต่ว่าดีใจเมนบ่โอ้ดีใจเฮงเนาะอืมขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพื่อนเนาะที่ว่าแบบว่าอินดูสงสารทั้งนา ครอบครัวของน้องเนาะนั่นแหละม่ไต้ลูกมันเด้น่ะลูกมันขยันเมื่อเช้านี้ไปขายไก่บ่เมื่อเช้านี้ขายไก่กับเป็ดสองตัวจักตัวก็ไก่จักตัวไก่เจ็ดเป็ดสองแรงเงินเท่าไรบ่หกชิปประมาณห้าห้าเซนห้าชิปตัวหนึ่งห็นบ่กำไรโอ้กำไรห้าชิปหกชิปน้องพี่น้อง โอ้แต่ว่าร่วมทั้งทืนมัก็หลายได้เนาะแต่ว่ากำไรนะหาซื้อพกเชฟเป็นว่นร้องเห็ดไปฉันได้น้องเนาะไทยกลัวนาบ่มีนาเห็ดเออนั่นเลนั่นเลเออไปเอาขนมไปให้เอามันเอานุ่มเนาะไปเบ่งกันครับนาน้องเนาะมาซื้อนุ่มนี่เด้พี่น้องก็มาเบ่งกันเนาะมันนี่ก็ได้น้องนุ้ยน้องนุ้ยน้องนุ้ยจินว่านี่จินว่านุ่มเนี่ยฮะ Hai nhắn phun kia nè à, ơi, bài đi đấy nó Ừ, sao bài đi, à, sao bài đi, áo ừ, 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 ừ. <laughs> ừ. Thá cần ngon cả nó, bác gì, đó, gì ừ. nó, má vì sao Nhớ nó không phân hải vô ừ. Thá cần nhuộn cần nó ừ, Nó này dổ cần bớt à Con nhăm nhổ cả dổ đấy ừ. Để Khi khó ai, ừ. ai Khi khó ừ. ai Ai mời khi Ai, ai say, Phun bơ Ôi, nó <cười> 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 Ờ, năn lẻ nó hả Tạm bà xa đích nó phi à, านั่นแหละบกจะก้อนก็น้อง1,000ก้อนบ่พุ่นเนาะถ้ากันอนาเฮ็ดอยู่ปะไปเบิ่งพูอืมทั้งไปต้มกับนมน้ําแน่เนาะทั้งมาตาเพิ่นซื้อมาฝากมาเต้าน้ําแน่เด้อเฮ้สบายดีสสบายดีเด้อสร้างพร้อมเนาะสร้างนะ่าเนาะหรือว่าซอยฮงกันมาซอยกันอืมเวียดพร้อมเด้อ อาสบายดีสบายดีเนาะปอ๋อบจิตมาเดินเดินไม่เพ่นนี่สองสองเท่านี่เนาะโอ้แต่กับกำลังทีแล้วกเียตะนางบ่มนบเอกตานางขังไว้เนาะครับเนาะซอยกันนี่เด้โอ้คนเห็ดนี่เนาะนี่ ตังน้ำเทียงเนาำเทียงจิเรื่องเพี้เออเพี้ยงเนาะเห็นไหนมันเทียงเนาะจริงสิเลยน้องโอจิตน้องเว <c oughs> นช่างเนา้องเวนช่างได้เฉาบ่าวก็พิษพี่น้องเลยเออกำลังกอยปุ่นเนาะน้องเต็นน้องอื่นปุ่นแล้วบอจิตเลยไปจริงได้ครับสด็งก็ว่าสัตว์ตัวจเบิ่งในหิมีกวาดโว้กลัวฮอดบอจิตกลัวฮอดบอจิตเนาะครับเสด็งเนี่ยบอจิตยังครับบริก่งารนั่นไหนพี่น้องเลยอ่าอยู่เนาะจ้กน้องคนนี้ได้จ้กปีแล้วนี่นะ จากปีก็น้องเอื้อง13 13ปี13 <man> ป er like ีน <raszam> <man> ้องเอื้องสรุปไปถ่ายใกล้กูมือเนาะเนาะคือมาขยันเนีโยเด้อถุงเนาะหนึ่งแต่ว่ามือนี่หากันเริ่มเหม็นห่ดอันนี้หากันเริ่มเหม็นบ่นี่เริ่มเห็ดมานี่เนาะเริ่มลงมือมานี่เนาะอ้าโตทั้งหมดทั้งมวลเนาะพ่อพี่น้องเขาท่าอยู่ได้คัะอยู่ได้นี่เนาะ นี่เดียวว่าน่องก๋วยอืมน้ำมนมาอกซะไก่บ่อให้มันนิ่งบ่อออันนี้คือให้น้ำมันชุ่มดุเยเนาะดูอออยูดิวเนาเยือเดี้ยวใหท่อย่่าขอทาพอทาน้องพอไเลย นตัวนึงว่าลายก็ได้หน่อยแค่คุดเบิ่งดูได้จากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดน้อผึ้งพี่รองได้แปดลากแล้วเนาะอ่ากำลังนิ่งอยู่เนาะตัวนี้กันกลังอ่าเริ่มลงมืออ่าแต่ตัวนี้กับเลินห่วงเพิ่นกับแปดเาแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะถางเบ้าแล้วเดี๋ยวนี้ใครจะหลอกเราเป็นซ่นะนะนะางเองเลย <c oughs> <c oughs> Tích cực bừng đỡ là này nó nó đi bên gì này bên đây này này bừng này bừng thằng đỏ nhé, đỏ. Đỏ này <laughs> này <laughs> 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 <Dù, no. cười> น้ำทิ่งครับเรียกว่าเสาหนี่อย่าก้มอยู่เนอกบรจิตเนาะเสาเท่ไม่นี่ก้มเมืนบ่วอดเดือปิดปิดกระดาษออกนาะคุดคุ้มบุไรโออแต่ก็คักแล้วเนาะงามเลยงามเลยนะน้องพ่อพี่น้องคักแล้วคุ้มบุไรคดอ้ามันเกี่ยวกันอีกเมืนบ่โดยคุดคุดเพราะว่าคุดคุ้มออกคุดเนี่ยคุดคุ้มออกเลยบ้านนี้คุ้มตัวนี้มันเป็นหน้าเสาสามหน้าเสาสามโดย ข้าวเขาพุดไปพุ่นเลยแต่มันเด้งไปพุ่นวะเขางัดมาที่เลยมันบัมาแบบนี้มาตำขอบตัวนี้เดตีนตำขอบตัวนี้ได้เอาในนี้ก็คักแล้วพี่รองเอ้ยเนาะนี่แกปั๊บใส่เลยปั๊บใส่เลยอันนี้คือเส้นทางเนาะไปนี่แต่ก็อย่าลืมจงประตูเด้อมีระบบประตูประตูเซียไต้โอ้ยังไก่อยู่เนาะพุ่นเนาะป้อตุ้งข่วงไหนเบืองนี่เนาะเห็ดตัรณ์แจฟวพุ่นฮะข่วงคักกุ้งเนย เก็อยู่ในราคาับบเร่มเลยอันราคาดินนี่มึงหกหมื่นหกหมื่นเนาะอยู่ทางอัน่าสนุมแต่แปสามหมื่นเลยบ่มันจะนค่ามวงเลยค่ะขมกวงสากันเลยอมันเป็นยังไงทางนั้นครับท่านี้ใกล้วัดอันนั้นเลยดิวัดวัดยังเนาะเป็นว่าวนะเอออยู่พูดนะสามหมื่นบ่ห้าบริขาไปเบิ่งตัวนั้นว่าดินแคมของได้ตัวนั้นแคมของทีวัดยังเนาะวัด วัดยังก็เฮยวัดอยู่วัดทาสโนฮบัดทําโอ้ว่าทําเจทางนั้นด้30 30เนี่ยตาย30,000อืมบ่ฮู้บ่ฮู้เนาะเอานีก่อนแม่นบ่าบ่เป็นหยังซเนาะจักว่าดินงามหรือว่าเป็นดินดาอนเฮาก็บ่อืมคันว่า เป็นดินดากเขาโผล่ยากมากใหญ่ๆมันคนดินไลยแต่อันนี้ดินเบืองนี่คือสิปลูกหันปลูกนี่งามเลยนี่เนาะเบืองเนาะพอพี่น้องแต่กะบ่มเ็นยังเนาะอันนั้นมันโมเมนต์ดินเฮาอะนะอันนี้คือดินของเฮาเลยตัวนี้โอ้คักๆเนาะตัวนี้มันเป็นดินหนึ่งมากอะญานุ่งญานางเนาะแยมเพชรยามหอนก็คือสิโอ้ใกล้ๆนี่แหละเหมาะเบื้เลยเนาะเหมืนยังกะนมันกะบ่ได้องแบบว่าไกลจากตัวเมืองปานใดเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะเนาะอ่า ไปตามนี้เลยหั่นน่ะอกะโอ้เนาะหาดีใจนํามีแต่ว่าอ่าเรื่องเฮเรื่องชายนี่กะเป็นจังไดอ่าทางลุงบุญเอามาให้แม่นบ่นี่กําลังมีแผศได้นี่เนาะบ่บุญเอามาให้เพิ่นว่าให้เทนี้โอ้โอ้ยกเดียวว่าซือสาวเฮือนนะสาวเื่อนน่ะทางเว้านั่น เราลืมเลยบ่อจันบ่อจันเนาะโดยทางบ่อจันเพิ่อนเ่อนาซครับหับนาทีเนาะเาโดยหับนาทีเป็นสะพานบุญเห็นครับผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่อนบ่่อยู่บ่ว่าประมาณจักเสา15บห้าเสาสิาเสาบ่โดยสิบห้าเสาบ่อนาซียงะเราอันนั้นอืมเราหับโค้งพ่่นนะหับโค้งอ่ะเนาะ โอ้ทั้งเสาเบาจันเนาะฮะทั้งนาคงอนาบาเสียงเนาะฮะเพิ่นทักเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเลยกะโอ้เนาะฮะดีใจดีใจน้อพ่อพี่น้องที่ว่ามีทีมงานเพิ่นเนาะฮะสมทบกันเข้ามาโดยทขอบขอบใจทีมงานสายบุญโดยทุกคนนั่นแหละทุกคนโดยบทีิเด็กกะคือว่าถ้าพ่อพี่น้องการรดน้ำเธอเข้ามาแต่ก็เห็นทั้งช่องเนาะแต่ลายๆช่องที่ว่าทางทีมงาน อ่ามาอัปเดตอยู่เพราะว่านี่ก็เล่นใต้เล่นเหนือคือกันเนาะโอ้ยว่าไปทั้งนั้นเนี่ยทั้งนี้เนี่ยแต่กัเห็นทั้งคณะทีมงานเนาะอ่าเพิ่มเข่ามาอัปเดตอ่าทางครอบครัวนี่กัโอ้ยเนาะอ่าติดตามชูมืออยู่เนาะได้เลยมีโอกาสกับเข่ามานั่นแหละแต่ว่างทั้งไอเขายังมาท่านเข่ามาเลยไอเตียงนี่มื่อนี้ยังมาเห็นแบบตะวันนี่ดอกมาดอกคำพันไม้นะเม้นบ่โอยอันนี้บ่ ตู้นี่คือแบบไรน,นี่คือเราซื้อมาให้อยู่ก่อนเลรวอันนี้หักหักบริษัทนั่นบ<อ>่หมดนกเลรวตะ<า>กี้อยู่ผาตั้งบอกสียงมันมีแผ่นเดียวแผ่นหนึ่งปกไว้ยอยู่โอ้คือชื่อมานี่มาสนแบบอ่าพักตอนพลตกโดย ตอนกลางคืนน่ะเฮาเมือพุ่นโดยบ่กลางคืนเฮานอนพี่เอ้านอนพี่บ่โดยลูกเฮาเมือพุ่นกับาตังคือกันนี่แหละบ่้่างกันเนาะยโอ้ไกลลูกไกลเมียน่แลิฮอลูกพี่น้องนเออเนาะพอพี่น้องเอ้ยแนวมันเนาะธรรมชาติแต่กอดเอาเนาะอือดเอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าอ่านอนเาสิ่งเผาของเฮาเนาะอ่ามีหยังได้เอามาสัตว์น่ะสัตว์น่ะมีแต่เป็ดเต้าไก่แล้วมันขึ้นไป ตกน้ําลาวเราให้อืมมีแต่ว่าเรื่องอะเบ้นี่เฮามานําหนังเนาะอืมนางเบ้เฮามานําหนังพี่น้องก็มีแต่ว่าอดเอาเนาะอ่ามีแต่ว่าเรื่องเานี่ยังสั่งแม่นบ่สั่งเพิ่น้แม่นบ่เออยังบ่ทันได้มาก็รอติดตามอ่ารับชมเนาะพ่อพี่น้องว่าอ่าสิเป็นจังไดตอนต่อไปเพราะว่านึงมาทางทีมงานเฮานึงมาทางอ่า FC เนาะกําลัง อ่าติดตามทําชมเบิงอยู่เด้อเนาะหาแล้วก็ขอบคขอบใจนั่นแหละกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อโดยร่วมยินดีแล้วก็อ่าแสดงความยินดีนําเนาะอืมดุ้นอยู่ว่าดีใจอยู่ดีใจแม่นบ่เป็นกําลังใจให้อีกเด้อ FC เพิ่นก็ได้เนาะโดยอืมขอบคขอบใจทุกคู่ทุกคนเออโดยโติดตามโดยที่ให้กําลังใจเฮาเนาะโดยอ่าจากที่ว่าครอบครัวที่ว่าบ่เคยมีผู้ใดมาาไทยบ่เคยมีผู้ใด มาถามการอยู่กินของเฮาเนาะดูงเห็บถูกเขามาเห็นถูกถือว่าเฮากยังมีคงอยู่คงกินถูกกมื้อเขามาเพราะว่าทีมงานใส่บุญเฮาใจบุญใจดีโดูดโดยแล้วมนก็มาแบ่งปันโดูถูกย่างในนันเป็นอย่างงี้ยแนะนหมาว่าครอบครัวนี้เนาะให้กับงาน EPC ได้เบิ้งนั่นแหละความจำเป็นความเดินท่อนเนาะของครอบครัว แมนยูว <S 々> ่าเฮากะเฮ็ดยูเฮากะเป็นนาหัวหน้าครอบครัวเนาะที่ว่าเฮากับเฮ็ดชูมือชูมือเบี่ยงงานเฮ็ดยูแต่ว่าพอได้แต่อยู่ซื้อกินเนาะบุร่ายปั้นนี้มาปุบปับปุบปับเสาหัวเพิ่นแก่เสาหัวมากันยังบอว่าพี่ลึกอี้ว่ามาถึงบล็อกถึงทรายถึงดินมาถึงไม้ถึ้งยังทั้งตูบถึ้งยังโอ้ยหลายอย่างเพื่อเสียได้อน่ะเสาดัขวดนี่กะ เงินเนาะเพื kind of mm. mm. oh ่อชิได้แต่ละเสาก็เบม่นง่ายเลยพี่น้องเลยแต่ก็ดีใจพี่น้องทั้ามุจิเองก็ดีใจน้ำเนาะมีแต่ว่าอยากให้เห็นแบบว่าเออเคนชั้นนั้นเป็นของทั้งครอบครัวของน้องอึ้งเนาะเป็นจังไดพี่น้องเลยเวลาออกไปขายเป็ดขายไก่ก็อยู่แถวใกล้ๆเนาะมันลดข้าวข้าวกลับขึ้นข้าวลักษ์เกษตรว่าเลยก็เหมาะสมเหมาะสมเนาะเนาะเอาจังไดกะเดียวสิพาทุกคนไปเบิ่งกันนะ กระตอบนี่ก็เนาะอ่านอนเตียงแมนบ่อกกลอนเออผ้ากันนอนอันคือทั้งอ่าเองแมนบ่อนอนเผาฟองเนาะเผาฟองเิ่งเด้อมีไผ้าอ่อนนุ้ยวโบยอยู่ในนี่เหรออ้าเอึดอ้าวนอเมื่อยบ่อมาหนิแมนอยู่ได้นอเมย์เนี่ยบึงขางแล้วเพราะว่าเห็ดเบิดมือเบิดเบนเนาะเอ๋อนอ้ยโอ้ยจังใดก็ทั้งระบายเข้าใจเด้อเอาเอาผัก่องก็ได้อือยยงยังไันนัึน <laughs> nhớ sầu bò nhớ bé thằng đấy thằng <laughs> nông ương cả bò bò tì phần thì nó cái đẹp nó đẹp nổi tại mà hết việc soi phò <laughs> soi mè mất đột mưa đấy phi long khẩu chạy đấy tuần này đấy à áo ướp ừ. đó ô rồi rồi tôi nay sẽ nhau cứ gần mình bò nó bữa đi cứ mưa này bữa nó โอ้ย่าิ่งเหลือลยอือเาๆๆาเมื่อยกับพักพ่อเนาะเฮ็ดมาเบิดมือเบิดเวแล้วมื้อนี้เบิ่งคักแล้วเอ่อมีแต่ว่าตัวนั้นนะซะสิเฮ็ดหยังตัวน่ะอันดตัวนั้นก็้านเออตีอันนี้นนึงว้ัขุดพอกบ่โดยขุดอีกเป็นอีกนะขุดให้มันน่ะเอาอีกก่อนเนาะอืมแต่ตัวด้นเฮาก็ยังแม่นบ ยังไม่ทันเห็นอย่างนี้ตัวนะโดยมีแต่มันเป็นวันสินใหม่ไงโอ้โดยวันสินนะเมนเทายุดเมนบ๊อกระเบิดยุดก่อนกรบเดียวกันครับบรรดาอยู่บ้านหนองพุงกับกรบเดียวกันแน่นเนาะบ๊หนองพุงนี่มันจะยุดวันอทิตย์เหมือนวันทิตเห็ดกลางคืนก็ได้หนองพุงเออโดยคือข้าวนี่พุดเมนบ๊อโดยเออพุดเขาะโดย เพิ่นพระเจ้าเนาะด้วยพระเจ้าแล้วเพิ่นยุทธวัฒน์ธิดดนวยด้วยด้วยถือบุคคลกันเนาะพ่อพี่น้องกตตอนนี้กตมีแต่ว่าเฮ็ดเวียกอ่าในสิ่งที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายมาให้เฮานี่แหละแต่ว่าเรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาตินี่คือเฮาเฮ็ดเองบ่เดี๋ยวว่าชีได้จ้างแบบได้นี่เนาะนั่นน่ะคือคือเฮากับบ่เคยปักคังเนาะแมนแมนนี่แต่ว่าไปเป็นผู้ก่อผู้อันนั้นต์สิเออมี มีผ so ู้นึงแหละมีแบบมูอืมเพิ่นก็เป็นอยู่โอ้เเคยปักทางหลายคังแล้วแต่ถามว่าให้เฮาเริ่มอ่าตีหันตีนี่นี่คือสิอะยังๆเนาะแต่ถามว่าเออเรื่องการก่อเรื่องแบบว่าวยไมยมือนี่เฮาเฮ็ดได้เนาะอ้าเนาะพี่น้องเอ้ยก็จังได๋ก็ ดีใจน้ำแต่ว่าเรื่องการเทะกันวัดของเขานี่ได้เนาะโอ้โดยโดยอ้าวนกพอพี่น้องเลยสู่สู้สู่เนาะดีใจน้ำอ่าเจ้านายบดบพี่น้องเลยอ่าบดจิตเชื่อว่าไอ้เตียงแล้วกันนะที่มาอยู่เพราะว่าอ่าแล้วกลับไปเพียกน้องพอพี่น้องบดจิตเตียงก็ยังมาลบคำได้พี่น้องเลยนี่ก็ได้เนาะก็หลายมือได้แหละที่บ่าบดได้ขมาตั้งแต่เป็นทางกอกพวกแหละอตั้งแต่เป็นทางกอกบดจิตเตียงก็บ่ได เข้ามาเนื่นองจากขับรถที่เป็นสภาพดุลหนึ่งกับผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่กะเห็นทนะั้งคณะทีมงานมาเสมอเสมอกะดีใจน้ำน้องพี่น้องอพอให้ทั้งครอบครัวอไอ้เพิ่นอนทีมงานในกาเฮ็ดกับเฮ็ดหนาของครอบครัวของเพิ่นแน่นอนพ่อพี่น้องจากทีโ่โบเคยได้จากที่โบเคย,เคยมียกะ ได้แล้วน้องพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะจะได้กะกขอบคุณขอบคุณทั้งผูใหญ่เพื่อนเด้อน้องพ่อพี่น้องอ่างันมาให้แม่เนผมขอบใจเด้อโอ้ยเนาะขอบใจแบบบบยุทธเลยพี่น้องหนึ่งจะแบาออกจากใจเนาะออกจากใจได้ะเฮ็ดเวียกเมืออยู่แต่ว่า มันใกกนใจเฮามันมันเห็ดแล้วมันได้แน่นแต่ว่าเห็ดแล้วไม่ได้ก็มันก็ท้อต่วไปเห็ดเบี้ยกเนาะมันเป็นใจแต่พอกินก็ไม่ได้ตอนนี้เคยคิดยู่แบบอ้สีได้เห็ดยูเนาะแต่ว่าสีมาเป็นของเจ้าของนี่ย้ำใดเด้เนาะแ,นแต่ว่าอันนี้บัดเฮาเห็ดบัดเฮาได้พี่น้องเลยเฮงเผาเห็ดได้เนาะพอพี่น้องอยากให้มันเด่วไว้วๆอยากให้มาอยู่เว้ยเนาะ อยากอยู่อยากเอาไปเถ้ามาอยู่น้ำวางแล้วก็เถ้าแล้วบอกจะปีแล้วไหมเถ้าเถ้ากับแม่จนเราใหา่เอาดีนี่แล้วจะใช่ดีนี่อยู่บ้านของเมืองใต้ผู้เมืองใต้บอกจะเถ้าแล้วเนาะเอาแต่เนาะมีแต่ว่าเราจินเออดีแล้วดีแล้วเขามีบอลพักบอลเศร้าเขามีทีอยู่ทีนอนกะถ้าหากว่าเขาพาเพลินมากอะดีขึ้นกันเขาจึงแบบว่า อ่าเบิ่งแยงเพิ่นได้เนาะอืมๆๆเอาโอเคสิได้เด้อเนาะเดี๋ยวก็สิได้พากันนนะออกไปอ่าเมื่อพุ่นแล้วเนาะอ่ามีแต่ว่ายินดีนําดีใจนําเมื่อยก็พักผ่อนนําแน่เด้อเนาะจากที่เบิ่งนี่อันโอ้สุดยอดเนาะาจังได๋ก็สิสู้เนาะอสดีสดีเนาะโอเคโดยบรความปมาสําเร็จโดยทุกอย่าง สิ่งได้ก็ได้สิ่งนั้นโดยความปรารถนาเด้อโดยโดยอาสาธุสาธุเนาะเส้นกันเส้นกันเนาะเอาสบายดีสบายดีนะพ่อพี่น้องกาคือสี่ประมาณนี้แหละทางโมจิตเองก็คือสิได้ขอตัวเมื่อนี่แหละไปเด้อสบายดีสบายดีเนาะน้องอื้งนอนแล้วเมื่อเมาแห้งเนาะเอาโอเคด้วยด้วยอสบายดีสบายดี เมื่อยังอะน่ะดักน uh. ัด uh ดัก oh. น uh ัด oh. บ่แซนชื่อมาบ่เออือ้ยนปเอาโอเคเด้อสดีสด uh ีะ oh. ดีจนําเนาะโอเคโดยเนาะพ่อพ <c oughs> uh ี่น้องก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะน้องอันนั้นน้องน้องนุ้ยน้องนุ้ยน้องนน้องนุ้ยน้องนุ้ยโอ้ยเนาะระวังเด้ระวังตกเด้ตกได้เจ็บด้เด้อ อ้าวสบายอ้าวสบายดีสบายดีเนาะอ้าวไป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 ,ไปอ้าวโอเคโอเคเสน,พพนอพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิได้ยอนารขอตัวเมื่อได้มาเมื่อหนึ่งกับโอ้ดีมุกดีใจน้ำน้องพ่อพี่น้องขอกราบขอบุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญยน้องพ่อพี่น้องที่มาสวอเดีอยคำสู่ทางครอบครัวของอนาน้องอึ้งเพื่อนน้องพ่อพี่น้องอ่าทางบุญจิตเองเนาะขอ่ากับเขามาอ่าเยี่ยมยามถามไทยเนาะอ่าอัปเดต มาแสดงความยินดีน้อมขอบครัควรของเพื่อนเด้อน้อพ่อพีนอพนอพ่น้องผิดพลาดประการใดก็กลับขอโทษขออภัยอันใดหมู่สมมาพาควรพ่อแม่พี่น้องก็สามารถที่เตือนบอกไปจิได้น้อมว่าจิตอิงพ่อแม่น่อพี่น้องพอพนะที่จะปรับปรุงเนาะเห็นทั้งเอฟซีเห็นทั้งพ่อแม่พี่น้องเพื่อนได้ติเตือนกันขาน้ามในแก้ดีใจน้อพี่น้องนั่นคือคอมเมนต์สิ่งที่ว่าเขาขาดตกปบกพร่องอพอ FC เอฟซีเพื่อน ก็มินขมาก่าโอ้ยนะพ่อพี่นอ <g ül> ้องก็ช่วยทุ่มเอินคืนมาทันทีเลยแหละเนาะอ่ะจาจังไดนก็ขอบุญขอบุญในหลายเด้อเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบูจิตเองขอก่าบคำว่าสบายดีสบายดีอยู่ดีมีเฮงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ